ตอนนี้เนี่ยการบอกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของการแฮกเกิดขึ้นที่ Application Security เพราะในพวก Next Gen Firewall ตอนนี้ที่กำลังขายแบบ Firewall แบบการแอปพลิเคชันได้อะไรเงี้ยกำลังขายดี พวก Palo Alto Sonic Wall อะไรพวกเนี้ยนะ การ growth rate ของ ซี ไอ เอส พี นั้นเริ่ม stable แล้ว หกหมื่นห้าพัน คนทั่วโลกไม่โตแล้วมากนะ แต่ ซี ไอ เอส แอล พี กำลังรุ่งมาก หกร้อยเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่ามันกำลังมากำลังมา เอส เอส ซี พี เช่นเดียวกัน นะครับ นี่คือ members ของ ซี เอส แอล พี นะอาจจะการ filtering จบไปแล้วไม่ต้องสอบแล้ว อะไรเงี้ยนะ อันนี้คือโดเมนของมัน concept requirement คือพูดง่ายๆมันเอา เอส ดี แอล ซี เนี่ยมาใส่ secure ทุก step นะถ้าเขาสอบถามว่าจะ secure software ไงตอบเลย secure ตั้งแต่เริ่ม conceptual เลย requirement design coding ยู เอ ที test acceptance ไปถึง disposal process เลย มันจะเป็นกล่องๆมาเงี้ยเวลาเรียนเนี่ยทั้งหมด เก้า กล่อง นะเรียนทุกกล่องทีละกล่องทีละกล่องทีละกล่องอย่างเงี้ยแล้วตอนสอบก็สอบทีละกล่อง นะแล้วมันจะสอบเรื่อง threat modeling เรื่องของ attack surface analysis เรื่องของ syntactic systematic อะไรเงี้ย ดีเนื้อหามันเยี่ยมมาก มี cloud มี virtualize ทุกชุดเลยทดสอบมัน นะ ผมก็ไปตกมาทีหนึ่งที่ ฮ่องกงไปผ่านที่สิงคโปร์ ตอนสอบที่ ซี ไอ พี ไปตกที่สิงคโปร์ไปผ่านที่ฮ่องกง ไปกลับกัน คือชะตาชีวิตมันสอบผ่านในเมืองไทยไม่ได้ต้องไปสอบที่ นะก็มันเป็นโรคจิตไงไม่รู้นะก็เลยเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้ ไอ เอส ซี พี คือ Advanced ซี ไอ พี เมืองไทยมีหนึ่งคน นะไม่ใช่ผมนะ เป็นคนอื่น ใครไม่ทราบไม่ทราบชื่อนะครับ อันนี้ก็เป็น Membership นะครับของ ไอ ซี Square เอส เอส ซี พี นักเทคนิค นักเทคนิค เก้า คน นะเมืองไทย เก้า คนนะครับ ซึ่งเราจะต้องการจำนวน เอส เอส ซี พี ที่มากกว่า ตอนนี้ strategy ใน ไต้หวันและในอินโดนีเซียคือเขาทรายกับรัฐบาลโปรโมท เอส เอส ซี พี ก่อน และได้เป็น strategy ที่เวียดนามด้วย ก็คือจะไม่โปรโมท ซี ไอ พี แล้วเพราะมัน high level และเด็กแบบต้องพัฒนาฝีมืออะไรเงี้ยก็ปรับไปที่โปรโมท เอส เอส ซี พี ก่อน เพราะ เอส เอส ซี พี เนี่ยมัน cert ของ Field Engineer นักเทคนิค อะไรเงี้ยนะ ก็ เก้า คนนะครับ อันนี้ TISA เราบ้าง อ่า TISA เราบ้างนะ เมื่อกี้ผมก็คุยกับอาจารย์ชัยกร แล้วก็ได้คุยกับกรรมการ TISA เนี่ยนะ เราจะมี roadmap ที่อาจารย์รอมได้พูดไปแล้วว่าเราจะทำ roadmap ของ TISA ว่าจะเป็น cert ไทยไปเทศนะก็คือว่าถ้าใครชำนาญ cert ของไทยแล้วตรงนี้แล้วปุ๊บเนี่ย แล้วก็สามารถจะมีความ confidence เนี่ยไป take cert เทศได้ อาจารย์รอมไม่เคยให้อ่าแนวความคิดว่าเราไม่อยากทำ cert กำมะลออะไรขึ้นมาแล้วแบบพอได้ cert แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ นะเราอยากได้ cert ที่มัน recognition ซึ่งในประเทศไทยเราเนี่ยเราสามารถจะสร้าง recognition ได้ แต่ในเมืองนอกเนี่ยเราบอกเรา TISA cert เนี่ยเขาอาจจะไม่ไม่รู้จัก เพราะนั้นเราต้องมีการทำ mapping ทำ roadmap ตรงนี้ นะเพราะนั้นเราก็เลยมีการความคิดแนวความคิดออกมานะว่าเราจะเอาไอ้ตัว Department of Defense ดี โอ ดี แปดห้าเจ็ดศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเนี่ย เอามาทำก็คือนักเทคนิค ไอ เอ ที Level หนึ่ง สอง สาม นัก management I A M level หนึ่ง สอง สาม สังเกตไหมครับว่าคนที่เป็น ซี เอส โอ หรือ Chief Security Officer เนี่ย จะไม่เหมือนกับ C S C I O ในตำ C ในตำแหน่งอื่นตรงที่ว่าต้องมีความรู้เทคนิคด้วย คือตำแหน่งอื่น ซี เอฟ โอ ซี อี โอ เนี่ย อาจจะเติบโตมาเรื่อยๆ เป็น senior ทำงานมาสิบปีอะไรเงี้ย แต่สำหรับคนที่เป็นบอสใหญ่ Security ต้องรู้ Security ต้องรู้เทคนิค อันนั้นคือปัญหา คือหมายความว่าบอสใหญ่เราปกติไม่ค่อยรู้เทคนิคถูกปะแต่บอสใหญ่ Security Conceptual Thinking คือต้องรู้เทคนิค เพราะนั้นจะต้องได้ cert อย่างน้อยๆก็ ซี ไอ เอส พี หรือ ซี ไอ เอส เอ็ม เขามองอย่างนั้น เพราะนั้นเวลาเขาปรับมาแล้วเนี่ย ก็เลยคำว่าออกมาว่าตัวนี้เราจะ launch ต่อไปในช่วงกลางปีนี้ นะก็คือว่าเราจะมีการทำ grandfathering เหมือน เอส เอส ซี พี ไอ้เหมือน ซี เอส แอล พี หรือ ซี จี ไอ ที คือใครได้ cert อะไรมาเราจะทำการ matching ให้แล้ว grandfathering เลย คือได้ cert แบบ automatic นะอย่างกรรมการ TISA ทั้งหลายแหล่เนี่ย นะก็จะมีการให้ cert เทียบเทียบเลเวลให้เลย เรามองว่าเทคนิคเนี่ย TISA I I T I M Level หนึ่ง แล้วก็เป็น เอส เอส ซี พี แล้วไป ซี ไอ เอส พี ผมไม่ขอเงินสนับสนุนจาก ไอ ซี Square เนี่ย ที่จะช่วยโปรโมท ไอตัว TISA แล้วก็ให้เขายอมรับผมคุยกับฮอตแล้วฮอตบอกโอเคทำได้ นะคือ ซี อี โอ เขาเนี่ยบอกว่า โอเค take level หนึ่งก่อน แล้วไป เอส ซี พี แล้วไป ซี ไอ เอส พี อันนี้คือ management roadmap นะ ส่วน technical อ่าไม่ต้องน้อยใจ technical เราก็เรามีเอากลับกันนะเอาโทษทีที่อันนี้ technical อันนี้ technical พิมพ์ผิดแก้เลย อันนี้คือ technical แก้สดๆนี้เลยนะ อันนี้ management management พิมพ์ผิดพิมพ์ผิดมึนไปหน่อย ไม่กินข้าวสมองไม่ทำงานนะ management จะเป็นอย่างนี้ C I C I S M สูงสุดพอไหมสำหรับผมก็ไม่พอนะ ซี ไอ เอส เอ็ม ยังเป็น cert ที่มันยังไม่ลงเทคนิค นะเพราะนั้นมันควรจะมี ซี ไอ เอส พี ด้วย นะส่วนเทคนิคไม่ต้องพูดถึงมันชัดของมันเลยอยู่แล้ว นะไปถึงจุดนี้ของมันนะอันนี้เราก็เรามาดูกัน อันนี้เป็นแค่ draft an idea นะ แต่ว่าผมยังไม่ได้ final กับทีมคณาจารย์ ทีม TISA board อะไรต่างๆเนี่ยต้องมาว่ากันอีกทีหนึ่งแต่คิดว่ามันน่าจะมาแนวนี้ นะมาแนวนี้เพิ่ม level of confidence ด้วยอ่ะคราวนี้เข้าเรื่อง อาร์ เอส เอ นะครับเพราะว่าเวลาน้อยละนะผมจะอัปเดตที่ผมไป อาร์ เอส เอ มานี่นะว่าเราไป เจออะไรมาบ้าง experience ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ งาน อาร์ เอส เอ ปีนี้เนี่ยจะมี สี่ธีมหลักๆ ที่เขาฮอตกันเป็นห้องๆเลยนะเป็นห้องๆธีม Social Network Security ธีมหนึ่งเลย Facebook Twitter ปล่อยไวรัสไวรัสอะไรกันธีมหนึ่ง อีกธีมหนึ่ง Malware Security นะตัวนี้ที่ฮอตสุดก็คือ เอ พี ที Advanced Persistent Threat นะครับ เอ พี ที ซึ่งอาจารย์สกรกับผมก็ได้ไปออกรายการเคเบิลมากันละ อะไรนะ อะไรนะ Night นะ Night Dragon มังกรราตรีเป็นโทรจันของจีนไปแฮ็กพวก Oil and Gas Industry ไปเอาข้อมูลล้วงตับข้อมูลนะ Night Dragon เป็น เอ พี ที ตัวหนึ่ง และล่าสุดบริษัท อี เอ็ม ซี คนจัดงาน อาร์ เอส เอ เองเลย โดนแฮ็กข้อมูลลับภายใน lab ของเขา lab ของ Secure ไอ ดี ตัวโทเค็นตัวหลักของเขาเลย ซึ่งไอตัว seed อาจจะไปแล้ว ถ้าตัว seed หลุดเนี่ยมันจะ gen ค่าไอตัว ไอโทเค็นได้ทันที นะเพราะนั้นตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับบริษัท อี เอ็ม ซี แล้วก็อาจจะมีการเรียกคืนหรือล็อตที่กำลังจะขายอาจจะขายไม่ได้นะวันนี้ผมไปประชุมที่แบงก์มาแบงก์ก็ raise issue นี้ว่า อาร์ เอส เอ token โดนแฮกแล้ว แล้วพวกเราจะทำไงต่อดี นะ Application Security นะครับ อันนี้ผมเคยบรรยายเรื่องนี้ที่โซล ที่เกาหลีใต้เมื่อปี สองพันแปด นะครับ ปัญหาของ อี เอ็ม ซี ที่โดน เอ พี ที เนี่ยก็คือว่า เขาโดนถอด เขาโดนความลับอัลกอริทึมของ อาร์ เอส เอ token เนี่ย ปกติแล้วเวลาเราซื้อโทเค็นมาตัวนึงเนี่ย เขาจะให้ ซี ดี เรามา ใน ซี ดี นั้นเหมือนเราซื้อซิมการ์ดแล้วมันมี PUK code นะ PUK มันอยู่ในรูปไฟล์ เอ็ก เอ็ม แอล แต่ถ้าใครได้ ซี ดี ที่ไปแล้วไป add เข้าในโปรแกรม Cain อย่างเงี้ยนะ นี่โปรแกรมโจรนะอย่าไปใช้นะถูกไหมนะ add ปุ๊บ ไม่ต้องมีโทเค็นมันจะ gen key ให้เลย ทุกเวลาทุกนาทีที่ผ่านไปมันจะ gen key โดยคุณไม่ต้องมีโทเค็น เพราะนั้นมันมีอัลกอริทึมกับตัว seed ถ้า seed กับอัลกอริทึมหลุดก็ไปเลย นะ อันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทั้งสองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย เราเรียกว่า เอ พี ที Advanced Persistent Threat นะซึ่ง เอ พี ที นี้กำลังฮอตมากเวลานี้ที่ อาร์ เอส เอ แล้วก็ที่อเมริกาด้วย ทั่วโลก เพราะว่ามันถึงเวลาของมันแล้วที่มันจะเป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของ Trojan Horse นะเขาเรียกว่า Return of the Trojan เหมือน Return of the Jedi เลยเนี่ยนะ มันกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เอ พี ที อันนี้เป็นสไลด์ที่อาจารย์ชัยกรกับผมไป present กำลังทำไป present ที่กระทรวงกลาโหม เคสของเอสโตเนีย จอร์เจีย ไททันเรน ออโรรา โกสเน็ต อะไรพวกนี้ มันกำลังกลับมา คือเขาเรียกว่า State Sponsor Attack แปลเป็นไทยว่า ประเทศรัฐบาลสนับสนุนแฮกกันเอง เอาอย่างนี้แล้วกัน ฝังโทรจันในสถานทูต ดูดข้อมูลกันอะไรแบบนี้ เล่นกันหนักช่วงนี้ รัฐบาลปักกิ่งเป็นเป้าหมายที่เขาบอกว่า you เป็นคนทำ you ไอตัวปล่อยเชื้อ เอ พี ที ก็ออกมาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา ของแฮกดาไลลามะอะไรเงี้ย แฮกรัฐบาลอินเดีย แฮกไต้หวัน ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา นะไม่เคยแฮกเลย แฮกเกอร์ที่จีนไม่มีแฮกเกอร์เลยแม้แต่คนเดียว นะอะไรแบบนี้ ใครไปเชื่อ <laughs> นะตอนนี้แฮกเกอร์จีนพัฒนามาก อ่าหัวข้อที่สอง หัวข้อที่สาม แฮก mobile แฮก mobile security นี่ mobile นี่นะ สุดท้ายแฮกไปที่การเขียนซอฟต์แวร์ที่ไม่ secure ทั้งหมดสี่เรื่องที่เป็นธีมของ อาร์ เอส เอ นี่ก็บรรยากาศในงานนะครับ ก็โฮเวิร์ดไปเป็น keynote เหมือนกันนะครับ ผมก็ไปเสนอหน้าถ่ายรูปเขาหน่อยนะ เพื่อนเก่า โฮเวิร์ดเป็นคนก่อตั้งร่วมสมาคมเรา นั้นสมาคมเรานี่มี story นะ ไม่ใช่สมาคมแบบ ไก่กาอะไรนะ มีมีที่มาที่ไปนะ เพราะอาจารย์เรามาเป็นประธานสมาคมแล้วคงไม่ใช่ธรรมดา <laughs> นะ ก็คือเราได้ให้โฮเชิญโฮเวิร์ดเนี่ย มาเปิดสมาคมเรา มีการเซ็นกับบอร์ดของ ไอ ซี Square เพื่อสนับสนุนเงินเรามาก้อนแรกในการเปิดสมาคมนะครับ อันนี้คือวันอดีตการของสมาคมเรา นะ แล้วก็ได้รับการยอมรับโดยที่ปรึกษาโอบามา แล้วก็ บอสใหญ่ของ ไอ ซี Square นะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำอะไรให้มันดีๆ ที่มันดูป๋าๆหน่อยนะ มันจะทำกิ๊กก๊อกไม่ได้เพราะว่า บอร์ดเบิร์ดเรานี่ค่อนข้างจะป๋านะ เพราะฉะนั้นก็นั่นคือที่มาของสมาคมเรา คราวนี้ธีมปีนี้เป็นไง ปกติจะเป็นธีม หิน Rosetta Stone อะไรเงี้ยปีนี้มาแปลกมากเลย เป็นตัวห้อยๆหัวเขียน Alice and Bob งงมากเลยว่าตีมอะไรวะ Alice and Bob แล้วก็เอาป๋าสุดด้าน cryptography มาเฉลยช่วงวันเปิดงานว่า Alice and Bob คือที่มาของไอตัว Public and Private Key Back to the basic ถ้า you เป็น professional you ควรได้ยินเคส Alice and Bob ก็คือเคสไอ้ที่มันมีสอง key ไอ้คนคิดก็คือนั่นแหละไอ้ professor Ron Rivest อะไรไอ้ Diffie Hellman อะไรเงี้ย อาร์ เอส เอ มีชื่อสาม professor ที่ เอ็ม ไอ ที มันก็พวก professor ผมขาวแล้วออกมาเดินกันคุยกัน ทุกคนยังอยู่ไม่ตายหมดเลยนะอยู่หมดเลยยังเป็นตำนานของ อาร์ เอส เอ Conference ประมาณนั้น Alice and Bob ขำๆนะ